สวัสดีเจ้า ดิฉันนางสาว pitjira wapet วันนี้เราอยู่กันที่วัดต้นแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมพิพิธภัณฑ์เฮือนยองกันค่ะ เป็นยังไงไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์ผ้าโบราณเฮือนยองวัดต้นแก้วค่ะ พิพิธภัณฑ์ผ้าทอโบราณเฮือนยองวัดต้นแก้ว เป็นพิพิธภัณฑ์ไม้ทั้งหลัง จำลองแบบมาจากบ้านของชาวยองในเมืองยอง ประเทศพม่า โดยการนำของท่านพระครูไพศาลธีรกุล รองเจ้าคณะตำบลเวียงยอง เจ้าอาวาสวัดต้นแก้ว และคณะศรัทธาบ้านเวียงยอง ได้ร่วมกันสร้างขึ้นมา เพื่อให้ลูกหลานชาวเวียงยองนั้น ยังคงได้เห็นถึงสถาปัตยกรรมเฮือนโบราณของบรรพบุรุษค่ะ ข้างบนบ้านนะคะ ก็จะมีของสะสมต่างๆ นานามากมายเลยค่ะ ทุกคนอยากทราบประวัติความเป็นมาของบ้านเฮือนยองกันไหมคะ เราไปพบกับเจ้าอาวาสวัดต้นแก้วกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เรียอยากทราบประวัติความเป็นมาของบ้าน
อ๋อ บ้านเวียงยองแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านหมู่ที่สามตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เป็นชนส่วนหนึ่งคือมาจากสิบสองปันนา ซึ่งมาคนยองอพยพมาสมัยนั้น ก็มาตั้งรกรากอยู่ที่บ้านเวียงยอง ตั้งชื่อว่าบ้านเวียงยองเหมือนกับที่อยู่ในประเทศพม่า ส่วนหนึ่งคนบ้านเวียงยองนี้มีการ อ่าทอผ้าเป็นอันดับหนึ่งของในหมู่บ้าน เพราะว่าสืบสานมาจาก พ่อแม่ตระกูลทั้งหลายที่คนเฒ่าคนแก่เขามีการทอผ้า ท่านก็เลยเอา ผู้สูงอายุมาทอผ้าในที่วัดต้นแก้วแห่งนี้ ลายที่มัน เด่นที่สุดของจังหวัดลำพูนและของคนยองคือลายดอกพิกุล ดอกพิกุลนี้จะทำเป็นทั่วไปในจังหวัดลำพูน ส่วนนี้เป็นของ อ่าคนที่เขาได้รับ มาจากปู่ย่าตายายคือลายดอกพิกุล และคนเฒ่าคนแก่พวกนี้เนี่ยเขาเคยอยู่ทอผ้าที่คุ้มเจ้า ใน ตัวเมืองลำพูน ของเจ้า คุณหญิงเจ้าพงแก้วณลำพูนเปรียบเสมือนแบบว่าไอ้จุดตรงนี้เนี่ยที่ นี่คือเจ้าพงแก้วณลำพูน เจ้าอภัยธานีเสด็จที่คุ้มเจ้าเรื่องกับการทอผ้า อันนี้ สมเด็จเขาเสด็จที่คุ้ม และอันนี้สมเด็จย่าก็เคยเสด็จมาที่คุ้มเจ้าพงแก้วนาลำพูนเหมือนกัน อันนี้คือบ่งชี้ได้เลยว่า คนยองส่วนนี้ที่อพยพมาก็ถือกำเนิดเกิดมาจากที่ จากสิบสองปันนาทั้งหมดเลยลูก
ค่ะ ขอขอบคุณเจ้าอาวาสวัดต้นแก้วที่ให้ความรู้มากเลยนะคะ ต่อไปก็จะพามาชมห้องผ้าโบราณของชาวเวียงยองกันนะคะ ภายในห้องนี้นะคะ ก็จะมีของสะสมของท่านพระครูไพศาลธีรกุล เช่น พระพุทธรูป เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆของชาวยอง มีผ้าทอที่คนในสมัยก่อน สมัยเจ้าแม่จามเทวี ซึ่งถือเป็นผ้าทอที่เก่าแก่อายุมากกว่าร้อยปีเลยล่ะค่ะ และยังมีผ้าพื้นเมืองของสะสมของชาวบ้านที่มอบให้แก่พิพิธภัณฑ์นี้เพื่อใช้ในการเรียนรู้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเราไปชมผ้าถุงที่มีอายุมากที่สุดกันเลยดีกว่าค่ะ ผ้าที่เห็นนี้นะคะ เป็นผ้าถุงลายสามแหลวต่อตีนต่อเอว เป็นลายพื้นเมืองของแม่อุ๊ยก่องที่ได้มอบให้พิพิธภัณฑ์ อายุผ้าประมาณ เก้าสิบ ปีค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นผ้าถุงลายสามแหลวต่อหัวต่อตีน ตรงกลางเป็นผ้าไหม เป็นของเจ้าแม่ฟองคำณลำพูน ปัจจุบันผ้าผืนนี้มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก ปีเลยค่ะ ชมชุดผ้าทอสวยๆกันแล้ว ต่อไปเราไปชมสถานที่ทอผ้ากันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ซึ่งสถานที่ทอผ้านี้นะคะ เป็นสถานที่ที่มีไว้ให้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านนั้นได้มาทอผ้าเพื่อหารายได้เสริมให้แก่หมู่บ้านค่ะ ผ้าพื้นบ้านที่จัดทำขึ้นโดยชาวเวียงยองนะคะ มีความงดงามประณีต ด้วยฝีมือไม่แพ้ที่อื่นๆเลยค่ะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน งานศิลปะที่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือการทอผ้าไหมยกดอกค่ะ ซึ่งเป็นผ้าไหมชนิดพิเศษที่ทำขึ้นจากใยของตัวไหม มีคุณสมบัติคือเหนียวคงทน ต้านทานแรงตึงได้สูง เนื้อผ้าไหมมีความหนาแน่นเป็นเงามัน และมีประกายสวยงาม ไม่นำความร้อน ทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกสบายอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลำพูน ได้จัดตั้งให้ศูนย์ทอผ้าฝ้ายยกดอกของวัดต้นแก้ว เป็นคลังสมองท้องถิ่นของตำบลเวียงยอง ทั้งนี้เพื่อสืบทอดวัฒนธรรมการทอผ้าของชาวเวียงยองในจังหวัดลำพูนเอาไว้ค่ะ ชมคุณยายทอผ้าเสร็จแล้ว เราไปแวะขัวมุงท่าสิงห์ ตลาดจำหน่ายพิพิธภัณฑ์โอท็อปที่ชาวบ้านนำผ้าฝ้ายหรือผ้าไหมยกดอกมาขายกันดีกว่าค่ะ นอกจากผ้าไหมหรือผ้าฝ้ายแล้ว ยังมีของอีกต่างๆมากมายให้เราเลือกซื้อกันเลยล่ะค่ะ หลังจากที่ได้ทราบประวัติของบ้านเฮือนยองและชมผ้าซิ่นกันไปแล้ว เรามาทำอาหารกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเมนูคนยองที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้ำพริกอ่องค่ะ เตรียมวัตถุดิบดังนี้เลยนะคะ มะเขือเทศ เนื้อหมู และน้ำพริกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ หั่นมะเขือเทศให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ นำมะเขือเทศที่หั่นแล้วมาใส่ลงในครก แล้วบดๆตำๆค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ นำพริกที่เตรียมไว้มาใส่ลงในครก แล้วบดๆรวมกับมะเขือเทศให้มันเข้ากันได้เลยค่ะ ตำๆบดๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ ขั้นตอนที่ห้า ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดและนำหมูใส่เข้าไปได้เลยค่ะ คั่วหมูไปเรื่อยๆให้สุกพอประมาณนะคะ ขั้นตอนที่หก เมื่อคั่วหมูให้สุกพอประมาณแล้ว นำน้ำพริกกับมะเขือเทศที่เราตำไว้ก่อนหน้านี้มาใส่และคั่วให้เข้ากันได้เลยค่ะ เมื่อหมูกับมะเขือเทศของเราใกล้สุกแล้ว ให้เตรียมภาชนะได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้าย ตักน้ำพริกอ่องที่ทำเสร็จแล้ว ลงใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ โรยผักชีลงไปด้วยก็ได้นะคะ มันจะทำให้น้ำพริกอ่องของเราหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำพริกอ่องที่เราทำเสร็จแล้ว หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ